คือใครไมเคิลพฤกษ์วิ่งชนพระเอกรุ่นพี่ล้มไม่ขอโทษค่ะ ไมเคิลพฤกษ์โพสต์ขอโทษโป๊ปธนวรรธน์โดนถล่มหลังวิ่งชนพระเอกรุ่นพี่จนล้มถูกวิจารณ์ยับไม่มีน้ำใจนักกีฬาในสนาม กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากงานฟุตบอลในช่องสาม ห้าสิบสี่ ปี ทรี Miracles ที่สนามศุภชลาลัยเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในช่วงของการแข่งขันก็ต้องบอกว่าสีฟ้าและสีพีชนั้นฟาดแข่งกันอย่างสนุกสนานมากๆค่ะ ผลัดกันทำประตูไปอย่างที่คนดูได้ลุ้นกันแบบนั่งเก้าอี้ไม่ติดกันเลยทีเดียว แต่ในช่วงเวลาการแข่งขันครึ่งหลัง เป็นช่วงที่พระเอกสุดหล่อรุ่นพี่อย่างโป๊ปธนวรรธน์ได้ลงสนามออกมาโชว์ลีลากันเตะบอลเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา แต่ในจังหวะนั้นที่ระหว่างโป๊ปได้ครองบอลนั้นก็มีนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องไมเคิลได้วิ่งเข้ามาเบียดจากทางด้านหลัง โป๊ปถึงกับล้มลงไปนอนกลางสนามและมีช็อตดังกล่าวไมเคิลโดนถล่มหนักมากค่ะ ถูกวิจารณ์ว่าเล่นแรงเกินไปและไม่มีน้ำใจนักกีฬา เนื่องจากมีการหันหลังมามองพระเอกรุ่นพี่แต่อย่างใด ล่าสุดนั้นไมเคิลได้ออกมาโพสต์ขอโทษพระเอกรุ่นพี่แล้วโดยเจ้าตัวอธิบายไว้อย่างละเอียดว่า ขอโทษทุกๆคนนะครับที่ทำให้แฟนคลับพี่โป๊ปและแฟนคลับช่องสามทุกๆคนไม่สบายใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในสนามฟุตบอลเมื่อวานนี้ผมไม่ได้มีเจตนาให้เกิดขึ้น ณ ตอนนั้นสถานการณ์ในสนามทุกอย่างมันไปไวมาก หลังจากเกิดขึ้นผมเองก็รู้สึกไม่สบายใจ ในระหว่างเกมผมได้เข้าไปคุยและขอโทษพี่โป๊ปด้วยตัวเองถึงสามครั้ง รู้สึกผิดมากจริงๆ สัญญาว่าครั้งต่อไปผมจะนำเหตุการณ์นี้มาเป็นบทเรียนและระมัดระวังให้มากๆครับ ขอโทษทุกคนจากใจจริงค่ะ